ในเวลาไม่ถึง สามสิบ วัน แถมได้จำนวนเงินเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโค้ชวุฒิ ณัฐวุฒิ ล้นโค ที่ปรึกษาด้านปัญหาสุขภาพและการทำธุรกิจเครือข่าย ใช่ครับ ธุรกิจเครือข่ายท่านฟังไม่ผิดหรอกครับ ธุรกิจเครือข่ายเป็นอีกหนึ่งงานที่สามารถสร้างเป็นอาชีพได้ แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมั่นคงได้ วันนี้ท่านคิดซะว่ามีผมเป็นพี่หรือเป็นน้องที่อาจจะมีประโยชน์กับท่านในวันข้างหน้า โอเคไหมครับ และท่านอยู่ในช่อง Network Online by โค้ชวุฒิครับ ทุกท่านครับ หลังจากที่เราได้มีโอกาสได้มาพบเจอกันในช่อง YouTube นะครับ หรือว่าในสื่อต่างๆที่ผมได้ลงคลิปวิดีโอไปแบบนี้นะฮะ เราก็ได้พูดถึงกับหลายๆเรื่องราวไปแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งเป้าหมาย ทุกท่านเริ่มเห็นความสำคัญของการตั้งเป้าหมายแล้วหรือยังครับ และที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ตอนนี้ผ่านมาใกล้จะครบ หนึ่ง เดือนเต็มแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมแล้วถูกต้องไหมครับ เกือบจะเต็ม หนึ่ง เดือนท่านสำเร็จกับเป้าหมายที่ท่านวางไว้อย่างไรบ้าง หรือว่าใครยังไม่ได้มีโอกาสในการที่จะตั้งเป้าหมายเลย สารภาพมาซะดีๆนะครับ แต่ไม่ต้องมาบอกกับผมนะครับ บอกกับตัวท่านเองดีกว่า ว่าท่านจะเริ่มในการตั้งเป้าหมายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างไร เริ่มตอนนี้เลยก็ได้ครับ ไม่ต้องรอใครหรอกเนาะ เพราะว่า หนึ่ง ปี สิบสอง เดือนผ่านไปแป๊บเดียว แป๊บๆก็จะผ่าน หนึ่ง เดือนไปแล้ว วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของผลลัพธ์ของการตั้งเป้าหมายวันที่เรามีการพูดถึงเป้าหมายกันครั้งแรกเนี่ย ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อเราตั้งเป้าหมายนั้น เราต้องมีสิ่งที่มีแรงบันดาลใจ และต้องมีสิ่งที่สร้างอารมณ์ให้กับเราด้วย วันนี้ผมขอเอาโอกาสนี้มาร่วมสร้างอารมณ์ให้กับทุกๆคนกันแล้วกันครับ ผมมีหนึ่งตัวอย่างนะครับ คนที่ได้เริ่มตั้งเป้าหมายไปกับผมนะครับ ตั้งแต่ต้นปี จนณปัจจุบันเนี่ยเขาก็สำเร็จในเป้าหมายระยะ สามสิบ วันของเขาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เขาจะเป็นใครอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปพบเจอกับเขาเลยครับนะฮะ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้อาเนี่ยได้แนะนำตัวก่อนเลยว่าอาชื่ออะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันติ๊กตะวันรัตน์ธิติเลิศวงศ์ค่ะ ดิฉันอาศัยอยู่ที่เมืองออกัสตา รัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ และรหัสเพชรมหัศจรรย์ของดิฉันก็คือ ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ
โอเคครับ อาครับ อามีการตั้งเป้าหมายกับเราไว้ตั้งแต่เมื่อตอนต้นปีนะครับ ก็คืออามีการตั้งเป้าหมายว่า สามสิบ วันอาจจะมีรายได้นะครับ จะต้องมีรายได้เท่าไหร่ อาตั้งไว้เท่าไหร่นะครับในตอนนั้น
อาตั้งเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทภายในเวลา สามสิบ วันค่ะ
จริงๆอะผมอยากจะถามอาเหมือนกันนะครับว่าในตอนที่ตั้งเป้าหมายตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกอย่างไรแล้วก็มีความคิดอย่างไรกับเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเพราะว่าอาเคยบอกกับผมอย่างนี้ครับว่าการที่จะเป็นแม่บ้านแล้วก็สร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนนั้นมันเป็นอะไรที่ยากเราเคยคุยเรื่องนี้กันตั้งแต่หลายปีที่แล้วแต่ว่าพอมาถึงปีนี้ครับเรามาเอาจริงเอาจังกันในเรื่องของการสร้างเป้าหมายแล้วก็ทำเป้าหมายนั้นให้เป็นจริงวันนี้ก็เลยมีการตั้งเป้าหมายแล้วผลลัพธ์ที่อาได้เป็นยังไงบ้างครับ
อารู้สึกดีใจค่ะ ที่ตัวเองสามารถทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้สำเร็จ ในเวลาไม่ถึง สามสิบ วัน แถมได้จำนวนเงินเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวด้วยค่ะ
ว้าวสองเท่าที่อาพูดถึงเนี่ยคือยอดเงินตั้งแต่ต้นเดือนต้นปีนะครับก็คือต้นเดือนนี่แหละนะฮะตั้งแต่วันที่สองมกราจนถึงวันที่ยี่สิบสามมกราวันนี้อามีรายได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นคือสองเท่า อ่าฮะอารู้สึกยังไงกับ สิ่งที่อาได้รับในการตั้งเป้าหมายครั้งนี้ครับ
อาคิดว่าถ้าอาทำได้ทุกคนในโลกนี้ก็ทำได้ทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าที่พูดแบบนั้นมีเหตุผลก็คือ อายังไม่เคยเข้าบริษัทเลย ยังไม่เคยเจอท่านประธาน ยังไม่เคยเจอ upline ยังไม่เคยเข้ารับการอบรมใดๆจากทางบริษัทเลยทั้งสิ้น ก็ยังสามารถทำมาได้ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนอื่นๆก็ต้องทำได้เช่นกันค่ะ ปัญหามีแน่นอนค่ะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถที่เราจะแก้ไขได้ แต่มาถึงณเวลานี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดช่วงแรกๆนะคะ แต่มาถึงตอนนี้ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันได้รับการดูแลแก้ไขไปเยอะมากแล้วค่ะ มีช่องทางให้เราเรียนรู้ให้เราศึกษา มีข้อมูลที่เราให้เราไปไขว่คว้าค้นคว้า ให้เราเก็บมาใช้ได้หลากหลายช่องทางมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้น อาคิดว่าทุกคนทำได้ค่ะ
ทุกท่านเห็นไหมครับว่าอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับหลายๆคนแล้วก็อุปสรรคที่มันมีมากมายบนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นระยะทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่า การทำงานนะครับหรือว่าในสถานะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราสามารถมองข้ามแล้วเดินต่อไปไปถึงเป้าหมายของเราได้ทั้งสิ้นเลยฉะนั้นวันนี้ครับเรื่องของเป้าหมายอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ท่านได้เห็นนะครับท่านก็ลองเอาสิ่งนี้เป็นโอกาสในการที่จะทำให้เป็นการสร้างอารมณ์กับท่านดูว่าท่านจะเพิ่มอารมณ์ในการที่จะพิชิตเป้าหมายของตัวเองได้ขนาดไหนก็แล้วกันเนาะ สุดท้ายผมใช้อาเนี่ยช่วยบอกในสิ่งที่อาอยากจะบอกกับสมาชิกหรือว่าอาอยากจะบอกกับทุกๆคนที่กำลังอยากจะตั้งเป้าหมายแล้วก็กำลังที่อยากจะมีความฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับอาอย่างที่อาได้รับในวันนี้นะครับอาช่วยแนะนำกับ ทุกๆคนหน่อยครับว่าเขาควรจะทำเช่นไร
อาก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า ถ้าทุกท่านกำลังมองหาอาชีพเสริมรายได้เสริมให้กับตัวเองและครอบครัวอยู่นะคะ และมาพบกับบริษัท King Herb ท่านมาถูกทางแล้วค่ะ ขอให้ท่านเปิดใจและตัดสินใจทำเถอะค่ะ บริษัท King Herb มีทั้งสังคมดี ชีวิตดี เงินดี มีจริงที่ King Herb นะคะ ดิฉันผ่านมาแล้วค่ะจุดนี้ ดิฉันมาเริ่มจากเป็นแม่บ้าน เลี้ยงลูกอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ ก็เริ่มต้นเป้าหมายก็จะเล็กๆนะคะ ก็คือหาค่าขนมให้ลูก แต่พอทำไปทำไปสักพัก เป้าหมายเริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนณเวลานี้ถึงวันนี้ เป้าหมายคือจะไปให้ถึง Passive Income ค่ะ เป้าหมายนี้ทำเพื่อลูก เพื่อครอบครัว และเพื่อตัวเองเมื่ออายุมากขึ้น จะได้ไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายในบ้าน การลงทุนแค่หลักพันกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ดิฉันคิดว่าทุกคนสามารถหามาได้ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเดินบนถนนคนรวยด้วยกันค่ะ ท่านทุกคนสามารถทำได้แน่นอน สำเร็จแน่นอนค่ะ ดิฉันรับรอง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ
โอเคครับ ต้องขอบคุณอามากเลยนะครับ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาแชร์ข้อมูลแล้วก็แชร์ประสบการณ์ โดยเฉพาะในเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้กับหลายๆคนได้รับฟังกัน ทุกๆท่านครับ อย่างที่ผมบอกในข้างต้นว่าธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจขายตรงที่ทุกท่านเข้าใจ สามารถสร้างเป็นงาน แล้วก็สามารถสร้างเป็นอาชีพได้นะครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะศึกษาหรือเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจขายตรงเนี่ยก็สามารถที่จะติดตาม YouTube นะครับช่องนี้นะครับไว้ได้เลย เพราะว่าผมจะมีเคล็ดลับดีๆนะครับที่จะลงเป็นคลิปนะครับให้ทุกท่านเนี่ยให้ได้ไปดูให้ได้ไปศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ รวมไปถึงผมจะมีวิธีการที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจขายตรงได้ง่ายขึ้น อย่าลืมนะครับ ข้อมูลดีๆ แบบนี้จะมีอยู่ทุกๆวันนะครับ แล้วก็จะทำให้ทุกท่านนั้นสามารถประสบความสำเร็จไปได้ด้วยกันกับธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ธุรกิจขายตรงด้วย วันนี้ผมก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Network Online by โค้ชวุฒิครับ